โอ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษามือของอเมริกาค่ะ ที่นี่มีคนพูดภาษาอังกฤษเยอะนะคะ แล้วเราอยู่ที่สนามเด็กเล่นเป็นอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็คือก่อนใช่ไหมคะเขาไปเอาอีกใช่ไหมคะจะอย่างนี้ไป
น้องทานข้าวแล้วถามว่าอิ่มหรือยังเอาอีกหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ทำมือไงคะ <chuckles> บอกเพื่อนๆ <chuckles> โอเค
I'll go get my food.
เอาอีก
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ คอมเมนต์กด subscribe ด้วยอันที่สีแดงนะคะ อันที่เป็นอันใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย